ให้ผลิตภัณฑ์เซซามิแบ็กดูแลสุขภาพคุณสิคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แป้งสมุนไพรไข่มุกไฟโต โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม ร้อยคำสอนสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเจริญพระชันษาครบร้อยปี เมื่อปฏิบัติหัดจิตให้น้อมมาในทางกุศลแล้วคือตรึกนึกคิดตริตรองมาในฝ่ายกุศลมากจิตก็จะตั้งอยู่ในฝ่ายกุศลมากและก็จะทำจิตใจให้สงบเป็นสมาธิได้ง่ายจึงตรัสเปรียบไว้ว่าเหมือนอย่างคนเลี้ยงโคที่ต้อนโคเลี้ยงไปในปลายฤดูร้อนท้องนาก็ไม่มีข้าวกล้าก็ปล่อยโคให้เที่ยวหากินไปตามสบายไม่ต้องกลัวว่าโคจะไปแวะเวียนกินข้าวกล้าของชาวนา จิตก็เช่นเดียวกันเมื่อได้ฝึกหัดปฏิบัติให้น้อมมาทางกุศลมากก็จะตั้งอยู่ในกุศลมากอยู่ตัวอยู่ในทางกุศลมากด้วย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสภาท่าพระอาทิตย์นะคะดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการวันนี้เราพบกันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ต่อจากปลายเดือนของเดือนกรกฎาคมไปยังเดือนสิงหาคมเดือนที่หลายๆคนนั้นหวั่นเกรงกันว่าจะมีความรุนแรงค่อยๆก่อขึ้นต่อเนื่องไปทั้งสิงหากันยาผลการสำรวจของประชาชนเห็นทาง เอ แบค โพล ก็บอกว่าประชาชนก็หวั่นใจว่าสิงหาคมนี้อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์นะคะไม่ว่าจะ สถานการณ์บ้านเมืองหรือแม้แต่ด้านปัญหาสังคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะคะวันนี้เรายังคงว่ากันด้วยประเด็นร้อนๆที่หลายคนบอกว่านี่จะจริงหรือไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวเราร่วมวิเคราะห์กันจากกรณีคลิปที่ถูกปล่อยออกมาและเป็นประเด็นข่าวในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมากรณีคลิปที่ตามล่าทักษิณชินวัตรนะคะเจอที่ไหนก็จะให้จัดการฆ่าที่นั่นเลยนะคะก็จะไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่มีการอ้างว่าเป็นกลุ่มอัลกออิดะห์นะคะได้ทำคลิปเปิดเผยผ่านมาทาง YouTube นะคะตามล่าทักษิณชินวัตรจากกรณีที่พวกเขาเองจากกรณีที่ทักษิณนั้นมีส่วนในการที่ทำให้พี่น้องชาวมุสลิมของเขาโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นั้นต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความ คับแค้นใจแล้วก็ยังคงที่จะตามล้างแค้นกับทักษิณชินวัตรนะคะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนในพื้นที่ไหนที่เป็นมุสลิมความปลอดภัยทักษิณไม่มีอยู่แล้วเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยววิเคราะห์กันแต่ว่าทางฝั่งด้านของ คนในพรรคเพื่อไทยคนที่เป็นริ้วล้อของทักษิณรวมไปถึงทางด้านของสมชเองก็ออกมาว่าบอกว่านี่เป็นคลิปปลอมนะคะก็พยายามที่จะจัดการคลิปนี้ไม่ให้ออกมีการเผยแพร่จนกระทั่งมีการตั้ง เป็นประเด็นกันขึ้นมาว่าเอาแล้วทำไมคลิปนี้จึงจะพยายามจะลบออกไป ICT จะเอาออกไปแต่คลิปที่มีการหมิ่นสถาบันนั้นไม่เคยจะสามารถจัดการได้วันนี้เราคุยกันเรื่องคลิปแล้วก็คงจะตามไปต่อด้วยน้องสาวของทักษิณชินวัตรที่ก็มาอยู่ประเทศไทยอีกแล้วนะคะเดินทางออกต่างประเทศก็เป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วค่ะสำหรับการทำงานของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะเดินทางออกต่างประเทศหรือไม่ก็ต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่การประชุมสภาที่เป็นหน้าที่หลักสำคัญนะคะต้องมีบทบาทที่สำคัญทั้งความเป็นสสแล้วก็นายกรัฐมนตรีแต่กลับไม่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวไปไปมาๆเราอาจจะต้องใช้งบ สามพัน ล้านเพื่อที่จะใช้มาจัดซื้อเครื่องบินให้สำหรับเธอที่จะเดินทางไปที่โน่นที่นี่ตามแต่ที่ต้องการจะเดินทางไปนอกจากนี้เราอาจยังต้องพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนอีกด้วยนะคะที่ยังคงมีผุดกันขึ้นมาจากหลายกลุ่มค่ะที่ไม่เอาทักษิณจะจัดการโค่นระบอบทักษิณไม่ว่าจะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็รวมไปถึงด้านของท้องถนนอีกด้วยวันนี้เราร่วมพูดคุยกันนะคะวิทยากรของเราสองท่านจะมาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กันท่านแรกขอแนะนำด้านซ้ายมือดิฉันก่อนนะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและเป็นอาจารย์พิเศษในอีกหลายมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศและต่างประเทศดรรัตนาพรธรรมโกศลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะท่านเป็นนักวิชาการอิสระร่วมคิดร่วมเห็นให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราเป็นประจำพันตำรวจโทดรวีนัทแดงด้อมยุทธสวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่พี่โสพลองค์การจะมานะคะมาร่วมพูดคุยกันวันนี้เราก็ต้องให้ทั้งตำรวจด้วยให้นักวิชาการที่ตามดูความเคลื่อนไหวของต่างประเทศด้วยช่วยกันวิเคราะห์กรณีของคลิป
ค่ะ
คลิปขู่ฆ่าทักษิณกรณีของการขู่ฆ่าทักษิณเนี่ยมีตั้งหลายครั้งแล้วนะคะเอาแค่ว่าถ้าย้อนกลับไปหลายคนคงจำได้นะคะทั้งสองท่านตอนที่ทักษิณมาพม่าและจะมาทางท่าขี้เหล็กตอนนั้นก็จะมาหรือไม่มาดีจะมาหรือไม่มาท้ายที่สุดก็ไม่มาเพราะบอกว่ามีรายงานข่าวว่าจะสังหารตัวเองอ่ะก็ไม่มาหรือแม้แต่คาร์บอมคาร์บองในช่วงที่เขายังอยู่ในประเทศไทยนั่นก็บอกว่าอันนั้นจะเป็นการลอบสังหารเขาเจ้าตัวเองก็บอกบอกว่า มันก็มีหลายครั้งนะที่เขาเองเนี่ย ถูกตามล่านะคะจะจะจะการสังหารเขานี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นการเปิดเผยคลิปตัวนี้ออกมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะและเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ทั้งดรวีณาและก็อาจารย์รัตนาพรนะคะช่วยวิเคราะห์ให้ดูว่านี่มันเป็นคลิปปลอมหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคลิปที่มันมีความเป็นจริงค่อนข้างมากการการแต่งตัวของผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ทั้งปิดหน้าด้วยและทั้งไม่ปิดหน้าด้วยทั้งการใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็อีกภาษาหนึ่งเขาเรียกภาษาอะไรคะอาจารย์คะ
อาราบิก
อาราบิกใช่ไหมคะก็เดี๋ยวได้ฟังกันคลิปประมาณสองนาทีกว่าๆนะคะเดี๋ยวชมกันแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะเชิญค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم. مستر تاكسين شناوات، وقتك هو أكثر من كل ما قمتم به مع إخواننا المسلمين وإخواننا في جنوب تايلاند. الآن وقته لدفع كنت قد قتل المسلمين بها ثمانية وسبعون الإخوة في تاكن بأي جنوب تايلاند. كنت من أجل الهجوم على مسجد.
Shinawatra, your time is over. Whatever you have done with our Muslims brothers and sisters in South Thailand, now it is time to pay. You have killed our seventy-eight Muslims brothers in attack by South Thailand. In your other attack on Karachi Mosque in Thailand in April two thousand four and killed twenty-eight innocent Muslims. And now you still implementing your evil policy on Muslims in South Thailand with your puppet government run by your sister. You can see the death squad behind me. From now, we inform you that we will try to kill you anytime, anywhere in the world. You are not safe anymore. We, we will kill you in order to take revenge for our Muslims brothers and sisters. We also request all the Muslim nation in, the, in this world to remember you and kill you anywhere. Allahu Akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
ค่ะเป็นคลิปที่คนเข้าไปดูเป็นนับแสนคนเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว วันนี้อาจารย์รัตนาพรป่วยด้วยค่ะ แต่ว่าต้องขอ <laughs> ขอความเห็นจากอาจารย์ร่วมกันวิเคราะห์กันก็ว่าเอคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวขอขอจากอาจารย์รัตนาพรก่อนนะคะ
เพิ่งเพิ่ง เพิ่งเป็นเมื่อคืน
ค่ะ
วันนี้เสียงก็เลยแปลกๆหน่อยนะฮะทีนี้ ที่น่าสังเกตเนี่ยนะคะบังเอิญเราก็มีลูกศิษย์มุสลิมเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะใช้ชีวิตเป็นมุสลิมในตะวันในตะวันออกกลางบางส่วนแล้วก็ในแอฟริกาด้วยนะถึงยี่สิบหกประเทศ
อืม ค่ะ
คือดูจากการแต่งกายเนี่ย ดูจากการแต่งกายเนี่ยไม่น่าจะใช่มุสลิมในฝั่งตะวันตกหรือตะวันออกหรือกลางเนี่ยนะคะออกมาแต่ว่าน่าจะมาทางฝั่งนี้
ค่ะ อืม
ฝั่งทางทาง อีสต์แอฟริกาแล้วก็เข้ามาทางตะวันออกกลางนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นนะคะเพราะดูจากผ้าเสื้อผ้าการแต่งกายนะคะรวมถึงถึงการใช้ผ้า
ค่ะ อืม
ผ้าผ้าพัน เนี่ยนะคะออกมานะหรือแม้กระทั่งกลุ่มกลุ่มกลุ่มอัลเกดาที่หลบอยู่ในบังคลาเทศ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะก็จะแต่งกายแบบนักรบมาดูวิธีถือปืน ดูวิธีถือปืนเนี่ยก็จะถือปืนลงต่ำ
ค่ะ
นะคะออกมาการสังเกตอย่างเงี้ยนะคะออกมาทีนี้ เเราก็ ถามถามลูกศิษย์อะที่เป็นมุสลิม มานะคะว่าว่าการ การแต่งกายเพราะเนื้อผ้าเนี่ยมันตัวบอกนะคะถ้าเป็นมุสลิมในในในแอฟริกาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มกลุ่มโบโกฮารามที่เป็นเป็นมุสลิมหัวรุนแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นกลุ่มของ นักรบใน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 ทางตอนเหนือของแอฟริกานะคะอย่างเช่นเนี่ยนะคะก็ก็จะแต่งอีกแบบ
ค่ะ ค่ะ
อีกแบบหนึ่งนะคะเขาจะเน้นสีขึสีขึม
อืมค่ะ
นะแต่ผ้าพาดเนี่ยใช่ทีนี้สำเนียงเนี่ยนะสำเนียงที่เราฟังสำเนียงเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแปลกๆเพราะว่าเวลาแม้จะพูดพูดภาษาอาหรับิกด้วยกันเนี่ยนะคะแต่สำเนียงจะไม่เหมือนกันทีนี้จะมีสองช็อตนะช็อตหนึ่งที่พูดเป็นภาษาเป็นภาษาของอาหรับิกแต่ว่าอีกช็อตหนึ่งเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษทีนี้สำเนียงอังกฤษนี่เป็นสำเนียงของสำเนียงอินเดีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำเนียงบังคลาเทศค่ะสำเนียงแบบนั้นเหมือนกลุ่มกลุ่มอัลเคดาที่ลี้ภัย
อืม ค่ะ
นะจำได้นะคะบินลาเดนเนี่ยจะอยู่ในบังคลาเทศเป็นสิบปีเลยเนี่ยนะออกมาเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้น่าจะโยงเข้ามาดูจากดูจากการแต่งกายทีนี้
อืม ค่ะ
นักรบก็คือนักรบอ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดราม่าไงอย่างนี้ไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่นะคะนั้นเวลาเวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่เตรียมอ่ะจะสังเกตไหมเขาจะตรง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 เลยแล้วมุสลิมก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะเขาจะตรงไปตรงมาเขาจะบอกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ประเด็นน่าสนใจที่บอกว่าพูดถึงกือเซะที่จริงมุสลิมก็จะเกี่ยวกับทางใต้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นี่มันมีเบื้องหลังนิดนึงมีคนบอกว่าเอ๊ะมันสี่เจ็ดอะสี่เจ็ดสี่แปดทำไมเพิ่งมาพูดที่จริงเนี่ยนะคะในวงในของกลุ่มผู้นำมุสลิมเองเขาพูดกันมานานละอันนี้เล่าให้ฟังเลยทีนี้เราเห็นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมันไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่
มันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ว่ามันเกิดในปีนั้นแล้วมันจบไปแต่มันยังคงต่อเนื่องมาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาต่อเนื่องค่ะเขาคุยกันเองแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอาออกมาสู่สาธารณะครั้งนี้เนี่ยที่ตัวเองแปลกใจก็คือว่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ออกมาสู่สาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่เราไปเจรจากับ บี อาร์ เอ็น
อืมค่ะค่ะ
นึกออกไหมคะเราได้เจรจากับ บี อาร์ เอ็น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ประเด็นนี้เนี่ยขึ้นมาใหม่แต่ว่า
อ๋อค่ะ
มันกลายเป็นว่าเป้าเนี่ยมันพุ่งไปที่คุณทักษิณ
อ๋อค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวจะขออนุญาตพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันที่ศาลอาญาเอ่อคือเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการแต่งกายแล้วนะคะสำเนียงการพูดด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปว่ามันจะนำไปสู่อะไรอีกที่มันจะเป็นเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างสำหรับคลิปที่ออกมานี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่ศาลอาญานะคะติดตามในคดีการชุมนุมสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินดอนเมืองด้วยนะคะวันนี้แกนนำพันธมิตรแล้วก็บรรดาแนวร่วมที่ เกี่ยวข้องกันกับในคดีนี้ต่างเดินทางไปกันที่ศาลอาญาเดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวที่นั่นกันนะคะว่าล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามจากคุณรัฐวุฒิมิตรมากค่ะ
ครับคุณรัชกรครับมาที่ความเคลื่อนไหวที่ศาลอาญารัชดานะครับวันนี้สำหรับนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับโดยที่บรรยากาศที่ศาลอาญารัชดาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวของทั้งแกนนำพันธมิตรแล้วก็แนวร่วมนะครับที่ทยอยเดินทางมาถึงที่ศาลอาญารัชดาแห่งนี้แล้วเพื่อที่จะมาในนัดตรวจพยานหลักฐานคดีที่อัยการฝ่ายคดีพิเศษคดีอาญาเก้านะครับเป็นโจทยื่นฟ้องพลตรีจำลองศรีเมืองนายสนธิลิ้มทองกุลพร้อมกับแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวมทั้งหมดนั้นแปดสำนวนนะครับมีจำเลยในคดีนี้ที่อัยการได้ส่งตัวฟ้องเก้าสิบหกคนในความผิดฐานร่วมกันก่อการร้ายมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองรวมไปถึงความผิดตามพระราชบัญญัติทางเดินอากาศนะครับจากกรณีที่จำเลยทั้งหมดได้ร่วมกันนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณหน้าสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากที่ก่อนหน้านี้จำเลยทั้ง เก้าสิบหก คนนั้นได้ขอเลื่อนนัดเพื่อที่จะจัดหาทนายในการต่อสู้คดีนะครับเพราะว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิต โดยวันนี้นอกจากจะมีคดีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือศาลจะไต่สวนถอนประกันตัวชั่วคราวนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับภายหลังจากที่อัยการได้ยื่นคำร้องว่าทำผิดเงื่อนไขการให้ประกันตัวชั่วคราวซึ่งห้ามมิให้มีการปลุกระดมประชาชนโดยนายชัยวัฒน์นั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมในการต่อต้านการทำหน้าที่ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งวันนี้นายชัยวัฒน์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงเช้านะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงที่ศาลแล้วโดยที่ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของตัวเองไม่ได้เป็นการกระทำผิดกฎหมายเพราะว่าเป็นการชุมนุมตามสิทธิรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวกดดันเพียงแค่สามบุคคลเท่านั้นก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภานะครับโดยที่นายชัยวัฒน์ก็ยังบอกด้วยนะครับว่าคำตัดสินของตัวเองในวันนี้ก็จะเป็นบรรทัดฐานให้กับจำเลยทั้งหมดในคดีการปิดล้อมสนามบินด้วยนะครับว่าจะสามารถออกมาเคลื่อนไหวตามสิทธิรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ครับ
บังเอิญว่าในคำถามที่คุณถามมาในวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาผมได้ไปเคลื่อนไหวประชาชนที่หน้ากระทรวงกลาโหม ซึ่งอัยการก็ ยื่นคำร้องว่าผิดเงื่อนไขการประกันตัวเพราะการประกันตัวก็มีเงื่อนไขกันทุกคนในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยว่า เมื่อประกันตัวไประหว่างต่อสู้คดีซึ่งไม่รู้กี่ปีนะเพราะว่าจำเลยก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยนะฮะ จึงศาลก็กรุณา เมตตากรุณาให้ประกันตัวไปได้แต่วางเงื่อนไขว่า ห้ามมิให้ไปปลุกระดมประชาชน ประเด็นนี้นะหมิ่นเหม่หรือไม่ ซึ่งผมเชื่อโดยสุจริตใจว่าไม่ผิดเงื่อนไขการประกันตัวแต่ประการใดเพราะผมถือว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า ในการต่อต้านโดยสันติวิธี ต่อ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองไม่เป็นไปตามวิธีทางที่รัฐธรรมนูญกำหนด แล้วผมก็ตีกรอบด้วยว่าบุคคลที่วันนั้นที่นำประชาชนหรือจัดการให้ประชาชนมารวมพลังกันเคลื่อนไหวนี่แค่สามคนคือทักษิณยิ่งลักษณ์และยุทธศักดิ์ นะฮะ
ครับก็นอกจากกรณีของนายชัยวัฒน์แล้วที่สำคัญวันนี้ก็ต้องจับตานะครับในคดีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองว่าทางจำเลยทั้ง เก้าสิบหก คนนั้นจะได้ยื่นคำร้องขอเลื่อนการพิจารณาอีกหรือไม่เพราะว่าก็มีรายงานนะครับว่า ในจำเลยบางคนก็ยังไม่เรียบร้อยในเรื่องของการจัดหาทนายเพื่อที่จะต่อสู้คดีรวมไปถึงเรื่องของการทำสำนวนพยานหลักฐานต่างๆของทั้งฝ่ายจำเลยแล้วก็อัยการด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในช่วงเช้าที่ผ่านมาส่วนความคืบหน้าในห้องพิจารณาคดีจะรายงานเข้าไปให้ทราบในครั้งต่อๆไปนะครับช่วงนี้กลับไปที่ทางสถานีกันก่อนครับ
ขอบคุณคุณรัฐวุฒิมิตรมากนะคะ เดี๋ยวเราได้ติดตามกันต่อในช่วงต่อๆไปของรายการของทาง เอ เอส ที วี รวมถึงช่วงข่าวแต่ละช่วงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมากันว่าด้วยเรื่องคลิปขู่ฆ่าทักษิณเมื่อสักครู่ที่เราได้พูดถึงอาจารย์รัตนาพรบอกไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะการแต่งกายลักษณะการ การพูดนะคะ แล้วก็ท่าทีในการที่ออกมายืนแถลงกันเนี่ยนะคะ ว่าการลักษณะการถือปืนนะคะ ลักษณะการพูดของเขาทั้งสำเนียงด้วยเรื่องแต่งกายด้วยเหล่านี้เนี่ย
เครื่องแต่งกาย
ก็ไม่น่าจะเป็นการทำปลอมกันขึ้นมา นี่คือบ่งบอกลักษณะเฉพาะของของคน
เพราะว่ามัน มันสัมพันธ์กันด้วยแล้วผ้าฉากข้างหลังเนี่ยค่ะ
มุสลิม ค่ะ
เป็นผ้าที่มันจะบอก type อะมันเหมือนหนึ่งนึกออกมากระโปรงคิวของของสกอตแลนด์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันในแต่ละเส้นมันมีความหมาย
อ๋อ
ผ้าข้างหลังเนี่ยผ้าฉากข้างหลังเนี่ยถ้าดูดูในรูปนะผ้าฉากข้างหลังเนี่ยจะเป็นลายของเหมือนชนเผ่าของใครของมันนะคะ
ค่ะ
ออกมาเขาจะบอกผ้ามันจะเป็นตัวบอกเหมือนกันนะคะแล้วก็พื้นสีของผ้ากับลายเดินทอง
อ๋อ ค่ะ
เดินเส้นทองเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยนะคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมุสลิมจะมองออกนะคะแล้วก็มันมีมันมีแลบออกมาหน่อยหนึ่งตอนที่เป็นที่เขาพูดภาษาอังกฤษนะคะจะเห็นด้านข้างเนี่ยจะเป็นจะเป็นจะเป็นผนังเนี่ยจะเป็นดินกำแพงดิน
ค่ะตัดภาพไปตรงนั้นเลยนะคะค่ะ อืม
ซึ่งในบรรดานักรบของชนเผ่าเนี่ยนะคะเขาจะคุ้นเคยกับการอยู่กำแพงด้านขวามือสุดเห็นไหมคะ
ด้านขวามือไหมคะอาจารย์คะอ้าวขอภาพเต็มแล้วดูด้านขวามือ
จะเห็นกำแพงดินอยู่เนี่ยนะเนื่องจากว่าผ้าฉากหลังเนี่ยมันเป็นลายของของเดี๋ยวกำลังให้ให้ลูกศิษย์เช็คอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ว่าลายแต่ละลายเสื้อผ้าเนี่ยนะคะทีนี้ลองดูสีผิวไหมคะผิวคนเหล่านี้จะผิวเนียนมากเลยเพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน พวกเบดูอินหรือพวกที่อยู่ในทะเลทรายหรือพวกที่อยู่ในเขตร้อนเนี่ยนะคะออกมาเขาจะปิดผ้ามิดนะคะแล้วแล้วเขาจะปิดไอ้นั่นออกมาเพื่อบังทรายอะทรายละเอียด
อืม ค่ะ อ๋อ ไม่ให้เข้า
ค่ะทรายละเอียดที่ในช่วงรอมฎานเนี่ยแล้วก็มันจะมีทรายละเอียดค่ะคนที่อยู่ในนี้เนี่ยนะเรามองไม่เห็นหรอกเพราะนั้นก็จะคุ้นกับการปิดหน้า
อืม ค่ะ
ปิดปิดหน้าเพื่อให้โผล่แต่ดวงตาออกมาหรือนี่ผ้าที่ใช้เนี่ยมันเป็นผ้าที่ที่คนตะวันออกกลางใช้
ค่ะ อืม
นะคะมันจะเป็นผ้าที่ที่ไม่ต้องรีด
ค่ะ
แล้วก็มันจะนุ่มนะคะทีนี้ดูที่สีผิวของคนเหล่านี้เนี่ยเขามีผิวเขามีผิวเขาจะขาวนะคะแล้วเนียนอ่าซึ่งซึ่งซึ่งคนคนในตะวันออกกลางเนี่ยผิวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะนอกจากคนที่พูดถ้าเราดูคนทางขวามันนั่นก็ดูผิวขาวๆนะคะ
ค่ะ ผิวค่ะดูผิวที่มือดูที่มือเลยนะคะผิวเขาจะเนียนเป็นสีแบบอินเดียนแดงอ่ะไม่ใช่ขาวจ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกมาถ้าเป็นอิหร่านหรือเป็นอะไรพวกเนี้ยผิวจะขาวออกมามากกว่า
ค่ะ ดูที่มือ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ค่ะบังเอิญบังเอิญเราเนี่ยใช้ชีวิตกับกลุ่มมุสลิมเยอะแต่เป็นมุสลิมที่ค่อนข้างผิวเข้มนะคะทีนี้ในกลุ่มของนักรบเองเนี่ยนะคะก็มีมีเหมือนกันนะคะลูกหลานเขาอะไรเขาก็จะบอกเล่าให้ฟังตอนนี้ก็ถามถามลูกศิษย์นะคะว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยนะคะเจ็ดแปดจุดที่พูดถึงเนี่ยว่าว่าน่าจะเป็นสำเนียงเนี่ยจะตัวบอกเหมือนอย่างแอฟริกาห้าสิบสี่ประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าดำเหมือนกันหมด บอกไม่ได้แต่ตัวเองเนี่ยแยกได้
ค่ะ แล้วการการเปิดหรือปิดหน้าเนี่ยเป็นเป็นตัวบ่งตัวบ่งบอกอะไรยังไงบ้างคะ
เนี่ยคนคนที่เนี่ยนะคะออกเรียกได้ว่าเขาเปิดตัว
ค่ะ
ถึงได้เปิดเห็นไหมคะคนนี้ไม่ปิดหน้าเลยแล้วก็สำเนียงเนี่ยสำเนียงเป็นเหมือนสำเนียงบังกลาเทศนะ
อืม ค่ะ
ออกมาซึ่งพวกอัลเคด้าเนี่ยจะลี้ภัยอยู่ที่นั่นเป็นสิบสิบปีอะค่ะ
อืม
อยู่ที่นี่เลยแล้วก็ยังบินลาเดนเนี่ยที่จับไม่ได้นะเพราะเขาอยู่ที่เนี่ยนะคะทีนี้สำเนียงเนี่ยมันเป็นสำเนียงอังกฤษแบบแบบแบบอินเดียแบบไม่ไม่ไม่อาหรับค่ะอาหรับจะสำเนียงอีกแบบหนึ่งแต่เป็นสำเนียงของคนที่เป็นตะวันออกกลางแล้วใช้ชีวิตอยู่ในแถวเนี้ยแถวบังคลาเทศแถวทางเหนือเนี่ยนะคะออกมาสำเนียงก็เป็นอินเดียบังคลาเทศเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีนี้มีคนถามอะค่ะมีมีลูกศิษย์ถามว่าเอ๊ะทำไมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตั้งแต่สี่เจ็ดเพิ่งจะไอ้นี่เพิ่งจะออกมามันสอดคล้องไหมกับการที่ไทยเนี่ยไปยกระดับสมชไปยกระดับให้บี
อืม อืม
อาร์ บีอาร์
ค่ะ
เอ็น เนี่ยออกมาตามข้างหน้าออกมาสู่สาธารณะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมอยากสู่สาธารณะนี่มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งซึ่งเราไม่ได้พูดกันในที่สาธารณะว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาวะผู้นำของกลุ่มมุสลิมเนี่ยเขาพูดกันไหมประเด็นที่เหตุเกิดของการฆ่าพี่น้องมุสลิม
ค่ะ
นะคะ brother and sister เขาจะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยคนมุสลิมจะใช้คำ brother and sister ตลอดเวลา
อืม
ถามว่าเขาพูดกันไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยคุณทักษิณพูดยืนยันนะคะ
ค่ะ
ฟังด้วยหูนะคะไม่ได้ไปฟังกับคนอื่น
อืมค่ะ
เขาพูดว่าใครก็ตามที่ฆ่าพี่น้องเขาอะ
ค่ะ
ฆ่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย
อืม
เขาเขาเขาโกรธแค้นละออกมาเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณทักษิณยิ่งยิ่งอยู่ในอยู่ในดูไบเนาะ
อืม
ทักษิณรู้ดีเลย รู้ดีเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเพราะงั้นคุณทักษิณไม่กลับฮ่องกงกลับดูไบไปแล้ว
อืม
นะฮะออกมาทำให้อะไรนะฉลองปีวันเกิดปีนี้ไม่ไม่ค่อยมีความสุขละ
ค่ะ วันเกิด ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องมุสลิมกระจายอยู่ทั่วโลก
ค่ะ
อืม
คือคลิปนี้ออกมาตอนวันเกิด วันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณด้วยพอดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ออกมาในวันนั้นแล้วก็มาเป็นประเด็นข่าวในวันต่อมาทักษิณชินวัตรว่าอย่างไรพูดผ่านนพดลปัทมะนะคะที่ปรึกษาด้านกฎหมายของเขาบอกว่าคลิปที่มีคนปองร้ายเขาเนี่ยรู้แล้วนะคะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรสบายๆคุณนพดลบอกว่าท่านใช้เวลาเป็นหลักที่ประเทศแถบตะวันออกกลางมีเพื่อนฝูงมากมายที่รักใคร่กันเป็นคนมุสลิมมีความปรารถนาดีต่อกันครับนพดลบอกว่าพันตำรวจโททักษิณมีเพื่อนเป็นคนมุสลิมจึงทำให้มีความเข้าใจไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีตามที่มีการกล่าวหาในคลิป แต่จะนำความสุขสันติสันติมาสู่ชายแดนก็เลยสงสัยว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นของจริงหรือไม่นะคะดรวินัทมีมุมมองต่อคลิปนี้อย่างไรบ้าง
คือมุมมองผมเองเนี่ยผมมองในเรื่องของการพูดนะภาษาที่ใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันเป็นจุดบ่งบอกนะภาษาอังกฤษเนี่ยนะมันมันบ่งบอกให้เห็นชัดว่า
อืม
กลุ่มนี้
ค่ะ
มันน่าจะเป็นกลุ่มที่ชัดเจนในเรื่องของเป็นชาวมุสลิมนะ
อืม ค่ะ
แล้วมุมมองที่สองนี่คือผมมองในแง่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย
ค่ะ
นะซึ่งออกมาพูดโดยที่ยังตัวเขาเองเนี่ยยังไม่รู้เรื่องราวอะไรฝ่ายที่ภาคส่วนปฏิบัติเนี่ยนะกำลังสืบสวนนะฝ่ายปฏิบัติกำลังสืบสวนแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะออกมาพูดโดยที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็พูดที่เหมือนเหมือนเป็นการปกป้องแล้วมันมันยังไม่เหมาะสมที่ที่จะฝ่ายความมั่นคงจะออกมาพูดนะครับและที่สำคัญคือผมผมมองอีกว่าการที่ออกมาพูดเนี่ยมันเป็นการชี้ชัดเกินไปนะครับว่า
ค่ะ
ทำไม ถึงจะออกมาพูดแก้ตัวเหมือนเป็นเป็นการปกป้อง
อืม
กับผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
แทนที่จะพูดในฐานะองค์กรตัวนี้ น่าจะพูดในลักษณะกลางๆนะครับว่าเออไอ้ตรงนี้มันน่าที่จะมีประเด็นอะไรที่จะจะถึงการ วิ่งเข้าไปการ
อืม
ตั้งใจในการสังหารหรือไม่สังหารชีวิตคุณทักษิณแต่กลับไปปกป้องพูดในทำนองที่มันไม่ใช่หรือออกมาที่ยังตัวเองยังไม่ไม่รู้ถึงข้อมูลที่แท้จริงอ่ะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และส่วนส่วนส่วนที่ยังมองเห็นนะครับว่าคุณทักษิณเองเนี่ยออกอาการลนลาน
ค่ะ
คนเรานะครับถ้าไม่นั่นนะเขาไม่ไม่รีบอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็จะต้องพูดพฤติกรรมที่ออกมาเนี่ยถ้าสบายใจนะก็จะพูดอย่างสบายใจว่าเราแต่นี่รีบกลับบ้านเลยรีบกลับ
ค่ะ
<laughs> ดูไบเลยนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือผมยังยังมองอีกว่านะครับว่าสิ่งที่เขาออกมาปรากฏหน้าตาเนี่ยเป็นเรื่องของการยืนยันว่า
อืม
นี่แหละคือมุสลิมอย่างน้อยก็มีเป็นมีซาตานอีกหนึ่งชุดเนี่ย
ค่ะ
ที่พร้อมที่จะไล่ล่าสังหารคุณทักษิณ
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่ผมมองนะครับว่าแล้วโดยเฉพาะนะครับว่า สิ่งที่เขาเผชิญออกมาเนี่ยการกล้าเปิดหน้านะครับแล้วก็ในขณะที่ฝ่ายปฏิบัติ นะครับยังกำลังลงไปสืบสวนว่าไอ้ไอ้คลิปเนี่ยมันมาจากประเทศใดบริเวณใดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีผลออกมาเลยแล้วก็พูดออกมาแล้วจากฝ่ายบริหารเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เราเป็นเป็นเป็นจุดที่ว่า คุณต้องการกลบเกลื่อนว่ามันไม่ใช่
อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคุณพูดออกไปก่อนนะ มันเป็นเหตุเป็นผลไงว่าเฮ้ยคุณพูดออกไปได้ยังไงว่ามันไม่ใช่อะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ว แล้วสิ่งที่คุณทำไว้ตลอดแต่ปีที่คุณมีอำนาจคุณทักษิณขึ้นมามีอำนาจเนี่ยแล้วคุณปฏิบัติกับทางใต้กลุ่มชาวมุสลิมอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
คุณ กรณีคือเซก็ดีหรือตากใบเนี่ย มันมีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่
อืม
มันก็เหมือนกันฮะผมผมยังกล้าที่จะพูดได้นะครับขนาดนะครับคนไทยด้วยกันเอง กรณีทหาร
ค่ะ
กับคนเสื้อแดงใช่ไหมคุณอภิสิทธิ์เป็นคนสั่ง ฉันจะต้องดำเนินคดีคุณให้ได้คนคนเสื้อแดงนี่คนไทยด้วยกัน
ค่ะ
แล้วผมถามกับไอ้ไอ้มุสลิมที่มันมีอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ แล้วเขา เขาเขาได้รับผลกระทบ เขาจะไม่มองถึงว่าคุณทักษิณคุณเคยทำอะไรไว้เขาเลยแล้วมันยังต้องปรากฏมันไม่ลืมหรอกครับไอ้รอยบาดแผลที่ฝังเขาอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นการยืนยันที่ชัดเจนด้วยว่าเขาเปิดหน้าเปิดตาครับ
อืม
เปิดหน้าชัดเลยอย่างน้อยต้องมีซาตานอีกหนึ่งลูกนะที่ตามล่าคุณ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญในขณะนี้ทุกฝ่ายนะครับเท่าที่ผมออกมามองดูจากสื่อต่างๆผมก็เห็นมีแต่ความมั่นคงนะที่ออกมาพูดว่ามันจะเกี่ยวโยงไปถึงนู่นความไม่สงบทั้งภาคใต้มันจะยุติได้หรือไม่เนี่ย ตรงนี้มัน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 ก็เป็นเพื่อนเนี่ย คุณทำมาเนี่ยคุณแก้ปัญหามาเนี่ย ปัญหามันยิ่งชี้ชัดเลยนะครับว่า ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การ ไอ้นั่นอย่างเดียวหรอกแต่คุณไปทำอะไรกับเขาไว้มันเป็นเรื่องของ กรรมที่คุณไปก่อ
ค่ะ
ไว้ทำให้คนเขาเสียชีวิตในมัสยิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งคนมุสลิมนี่ฝังใจมากนะครับเรายังยืนยันอีกนะครับว่า ผมยังเชื่อคลิปนี้นะครับว่า เป็นไปได้สูงมาก
อืม
แต่เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฝ่ายความมั่นคงออกมาพูดนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย ออกมาพูดแทนที่จะพูดให้เป็นประโยชน์ต่อชาติด้วยกลับไม่พูด
ค่ะ
ถือว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษนะ
อืม
คุณหนีออกไปแล้วคุณจะพูดให้มันเป็นภาพใหญ่หน่อยดิ แต่ไม่ใช่พูดเพื่อส่วนตัวโอ้ไปไปเกี่ยวกับทักษิณซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นประเด็นที่องค์กรองค์กรนี้จะต้องออกมาพูดในลักษณะนี้
ค่ะ
แทนที่คุณว่าปัญหาของประเทศนี้องค์กรนี้ต้องความมั่นคงคุณต้องออกมาพูดว่าเพราะอะไร
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้มันมันเป็นหลักใหญ่ แต่ไม่ใช่มาพูดไอ้เรื่องส่วนตัวว่าไอ้คนที่เป็นผู้ร้ายคนหนึ่งที่ก่อกรรมทำเข็นไว้กับบ้านกับเมืองเนี่ย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขามีความเห็นแล้วขณะนี้เองเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่อยู่ในประเทศไทยหนีก็หนีคดี
ใช่ค่ะ
นะ ตรงกันข้าม คนมุสลิมในภาคใต้กลับถูกดำเนินคดี และคู่กรณีอยู่ต่างประเทศเนี้ย แล้วก็สร้างปัญหาภาระกับประเทศไทยเป็นที่รู้กันซึ่งเขาไม่สมควรที่จะโกหกตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
การเข้าข้างผมถือว่าเป็นสิ่งที่ ที่ได้นะฮะแต่หลักการต้องอยู่ฮะความมั่นคงคุณต้องพูดในหลักของ
ค่ะ
ของภาพใหญ่ ซึ่งเป็นหลักการแต่ไม่ใช่
ค่ะ
พูดเพื่อเป็นหลักกูและหาทางที่จะแก้ไขเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ซึ่งตัวเองนี่เคารพยกย่องซึ่งแล้วจริงๆแล้วภาพจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นคนที่น่าเคารพยกย่องเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้คือผมผมมองที่ตัวสมชเนี่ยนะพูดออกมาโดยโดยไม่
อืม
ไม่ใคร่ครวญนะและไต่ตรองแล้วก็ยังยังมีการสืบสวนลงไปเนี่ยยังไม่จบนะกระบวนการนี้ยังตัวเองก็พูดแล้ว
ค่ะ อืม
มันเห็นชัดเกินไป
ค่ะ
นะครับ
กรณีที่การตามล่าตามสังหารทักษิณเนี่ยนะคะมันจะมีในส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศไทยที่เราได้ยินยังไม่ค่อยมีต่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นกรณีที่มันมีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเป็นมุสลิมด้วยแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าทักษิณชินวัตรนั้นพยายามจะทำอะไรที่สหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกามันก็มีการเปิดทางให้กับทักษิณด้วยเหมือนกันนะคะทั้งเข้าประเทศด้วยแล้วก็ไม่พยายามที่จะร่วมมือกันกับไทย
อืม
แม้ว่าไทยเราจะบอกว่านี่เขาคือนักโทษหนีคดีนี่คือเขาทำความเสื่อมเสียนะคะทำร้ายทำลายประเทศไทยมากขนาดไหนแต่เดี๋ยวขออนุญาตพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวคุณโสพลมาร่วมพูดคุยและวิเคราะห์สถานการณ์กันด้วยนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะร่วมกันแสดงความเห็นช่องทางเดิมนะคะกด
อืม
เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ สี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ พักกันก่อนค่ะ